สวัสดีครับ สมาชิก Smart Tourist by G Network ครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องการเลือกสำคัญกว่าความขยันนะครับ เพราะว่ายังไงก็ช่างนะผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอนะครับ ว่าถ้าเกิดเราขยันผิดที่นะครับ 10 ปีก็ไม่สามารถทำให้คุณรวยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขยันถูกที่นะครับ ถูกทางและขยัน ผมเชื่อว่า 1 ปีก็สามารถทำให้คุณรวยได้ หลายๆคนก็ยังสับสนกันอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะแล้วที่เราทำกันอยู่นะมันเหมือนกันกับที่อื่นๆที่เขาทำกันหรือเปล่า เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าธุรกิจ มันจริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นยังไงนะครับ อันแรกที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือคำว่า Money Game นะครับ เพราะว่าอะไรหลายๆคนก็จะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เครือข่ายขายตรงมันก็เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคุณเข้าใจคำนี้ผิดนะครับ ว่า Money Game ต่างกับธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ Money Game สังเกตได้ง่ายๆครับ มันจะมีเนื้อหาอยู่ประมาณ 3 ข้อครับ อันแรกก็คือเป็นธุรกิจที่ไม่มีสินค้าครับ การไม่มีสินค้าปุ๊บแล้วก็เอาเงินมาลง แล้วก็มาแบ่งเงินกันนะครับ ลักษณะนี้มันไม่ต่างอะไรกับแชร์ลูกโซ่ของ ต่างๆที่เกิดการผิดกฎหมายกันมานะครับ ก็คือเหมือน หรือว่าธุรกิจอะไรที่ไม่มีสินค้า อาจจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวลมๆแล้งๆอะไรเหล่านี้นะครับ คือไม่มีสินค้าข้อแรกนะครับ อันที่2ก็คือมีสินค้าครับ แต่สินค้าถูกแต่ไปขายแพง อย่างเช่นสินค้าต้นทุนมาแค่10 บาท แต่ไปขาย 1,000 บาท ลักษณะนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าเสียเปรียบนะครับ แล้วก็เสียเปรียบจำนวนมหาศาลมาก บางทีผมอาจจะเคยได้ยินอันนึงนะครับ อย่างเช่นชุดชั้นในบางอย่างนะครับ ราคาต้นทุนต่ำมาก แล้วมาขายเป็นหลายๆหมื่นนะครับ บางทีลักษณะเนี้ย อาจจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น Money Game ได้ เพราะว่าเราเอาเปรียบผู้บริโภคมากๆนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับ ก็คือเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ แน่นอนที่สุดครับ ถ้าไม่สามารถจดถูกต้องตามกฎหมายได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับ นั้นเรามาเข้าใจแล้วครับว่า Money Game คืออะไร แล้วธุรกิจที่คุณกำลังมองอยู่ในออนไลน์นั่นแหละครับ มันเป็น Money Game หรือเปล่า นะครับ ไอ้พวกที่เอาอยู่ๆก็เอาเงินไปลงแล้วก็รอผลตอบแทน อย่าลืมนะครับว่าเอาเงินไปลงเนี่ยเขาเอาเงินทุนไป 100% นะครับ แต่ค่อยๆทยอยจ่ายให้คุณอ่ะ แค่ 10% 2% 3% นะครับ คือเอาเงินคุณไปก่อนอ่ะนะครับ อันที่2ครับ อยากให้คุณทราบก็คือธุรกิจขายตรงกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ คือจริงๆมันเราเข้าใจเนี่ย มันเกิดจากคำพูดนะครับ แต่ความหมายจริงๆแล้วอ่ะเราต้องเข้าใจกันนิดนึง หลายๆคนก็เข้าใจว่าธุรกิจที่รู้จักกันแล้วแนะนำกันไปต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเครือข่าย เหมือนโทรศัพท์มือถือก็คือเป็นโยงใยเครือข่าย มันก็ถูกนะครับ มันคือเครือข่ายก็คือคำว่า network นะครับ แต่มันใช้วิธีการทำตลาดหรือเปล่า อันแรกนะครับ ธุรกิจขายตรงก่อน จริงๆแล้วเผอิญว่าบ้านเรานะครับ เราเข้าใจกันว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคือธุรกิจขายตรง แต่คำว่าขายตรงจริงๆนะครับ มันคือการที่เรานำเสนอสินค้าณที่บ้านนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ อย่างเช่นงานประกันลักษณะเนี้ยคือการขายตรง หรืออาจจะเป็นงานประเภท มิสทีนมาแล้วค่ะนะก็คือการขายตรงนะครับ ก็คือขายตรงหาลูกค้าที่บ้านแบบน็อกดอร์นะครับ หรือว่าขายเขาเรียกว่าขายตรงนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็คือธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่าย มันก็คือ ขายตรงหลายชั้นนั่นเองก็คือมีการนำเสนอนั่นแหละ แต่ว่ามันมีหลายชั้นเป็นการตลาดให้เราได้ทำการตลาดนะครับ เป็น Network Marketing นะครับ เราก็อาจจะสับสนกัน โอ้ อะไรก็ว่าเป็นขายตรงหมดมันก็ถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย เพราะมันแบ่งผลประโยชน์ออกมาเป็นหลายชั้นนะครับ ส่วนถัดมาก็คือธุรกิจออนไลน์นะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ จริงๆแล้วส่วนมากนะครับ ประมาณ 60-70% จะเป็น Money Game นะครับ แล้วก็มันเผอิญมันทำในออนไลน์ ทุกคนก็จะเรียกเหมารวมว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ แล้วหลายอันนะครับ เป็นธุรกิจที่มีการซื้อของขายของธรรมดาครับ แต่มาแบ่งผลประโยชน์ให้ ลักษณะที่เหล่านี้ไม่สามารถจดเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามสคบได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำตลาดด้านออนไลน์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ถือว่าเป็นธุรกิจที่ถูกต้อง เพราะว่าธุรกิจที่ถูกต้องต้องจดทะเบียนทางการค้าทางกฎหมายหรือสคบได้นะครับ อันสุดท้ายครับ เทียนเองนะครับ เป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายที่ สเกลใหญ่มาก แต่ Smart Tourist หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เอามาทำนะครับ คือเอามาทำธุรกิจเครือข่ายเอามาทำเป็นออนไลน์นะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นธุรกิจที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถทำงานด้านออนไลน์ด้วยนะครับ ก็คือเว็บ Smart Tourist หรือเว็บต่างๆของในเครือ ของ Smart Tourist นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกบริษัทยังไง อันแรกที่สุดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราควรจะเลือกบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในประเทศไทยนะครับ ที่จดทะเบียนถูกต้องในกฎหมายเนี่ย มีทั้งหมด 785 บริษัท เท่านั้นเองนะครับ ที่ถูกต้อง ที่จดทะเบียนได้ด้วย ธุรกิจออนไลน์ส่วนมากจะที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย เพราะว่าไม่สามารถจดถูกต้อง มันเป็นแค่ธุรกิจออนไลน์ เป็นการทำตลาดขายสินค้าแล้วก็มาแบ่งเงินเป็นชั้นๆให้เราเท่านั้นเอง มันไม่ใช่เป็นธุรกิจ เครือข่ายที่ถูกต้องนะครับ 785 บริษัทผมบอกได้เลยนะครับว่ามีแค่ 500 กว่าบริษัทเท่านั้นเองที่สามารถตรวจสอบได้ ว่ามีตัวตนอยู่จริงนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีแค่32บริษัทเท่านั้นเองที่เป็นสมาชิกสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย ฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกบริษัทที่ถูกต้องแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถเก็บเกี่ยวไปตลอดชีวิตนะครับคุณต้องเลือกบริษัทที่อยู่ในสมาชิกสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยเพราะอะไรเพราะว่าการเป็นสมาชิกขายตรงแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าคุณจะเข้า ใครไม่มีสิทธิ์เข้าไม่ใช่นะครับเขาเปิดโอกาสรับ700กว่าบริษัทเนี่ยให้สามารถเข้าได้หมดเลยแต่คุณไม่เข้ากันเองเพราะอะไรทำไมหลายๆบริษัทถึงไม่กล้าเข้าเพราะว่า สมาคมยึดกฎจรรยาบรรณของสมาคมขายตรงโลกนะครับคือ ปกป้องสิทธิประโยชน์ของสมาชิกนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาสามารถรับคืนสินค้าได้นะ ฉะนั้นอันแรกที่สุดที่เป็นบทพิสูจน์ก็คือถ้าเข้าสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้รับสิทธิ์กับสมาชิกไม่ใช่ว่าอยู่ๆบริษัทแจ้งจับตัวเองปิดตัวไปแล้วไม่สามารถฟ้องร้องอะไรได้เลยนะครับฉะนั้นบริษัทที่อยู่ในสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นขั้นหนึ่งที่เราต้องตรวจสอบเรามาดูกันนะครับว่า32บริษัทมีบริษัทไหนบ้างหลายๆคนเห็นแล้วก็อาจจะนึกออกนะครับก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานี่คือ32บริษัทเท่านั้นเองนะครับที่ถ้าคุณจะเลือกผมขอให้คุณเลือก1ใน32บริษัทนี้เท่านั้นนะครับอย่าไปเลือกเลยที่มันไม่อยู่ในนี้เพราะว่าคุณมองอนาคตไม่ออกว่า อีก5ปี10ปีบริษัทนั้นน่ะจะซื่อตรงกับสมาชิกหรือไม่นะครับหนึ่งในนี้มีบริษัทเทียนครับที่อยู่ใน32บริษัทนี้นะครับ ยังไม่พอครับ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า32บริษัทเนี่ยมี บริษัทไหนบ้างที่อยู่ในสมาพันธ์ขายตรงโลก คำว่าบริษัทที่อยู่ในสมาคมแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเยี่ยมละแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในสมาพันธ์ขายตรงโลกด้วยคุณว่าความน่าเชื่อถือมันจะดีกว่าขนาดไหนครับมาดูครับก็เป็นบริษัทเหล่านี้ครับ นะครับอันนี้ไม่มีที่มาที่ไปนะครับผมไม่ได้ยกขึ้นมาเองมาจากเว็บไซต์สมาคมขายตรงโลกนะครับก็คือบริษัทที่มีดาวดาวอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็มีอยู่8บริษัทเท่านั้นเองที่อยู่ในสมาพันธ์ขายตรงโลกและเป็นคณะกรรมการนะครับ และในนั้นก็มีบริษัทเทียนอยู่ด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยเท่านั้น ก็ยังไงความน่าเชื่อถือถ้าอยู่ในสมาพันธ์ขายตรงโลกด้วยความน่าเชื่อถือก็จะทวีคูณขึ้นด้วยนะครับเทียน เป็นหลักประกันได้เลยว่าอยู่ในสมาคมขายตรงโลกด้วยนะครับ แล้วทีนี้มาดูนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์นะครับ ผมไม่ได้อ้างอิงลอยๆนะครับ มาจากเว็บไซต์นะครับ ดูนะครับ มีนะครับคุณหลี่จิงหยวนนะครับ ที่เป็น1ใน 24 คณะกรรมการนะครับ อยู่ในสเกลเดียวกับบริษัทนี้ครับ บริษัทยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นบอกได้เลยนะครับ ความยิ่งใหญ่บอกเลยว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่ทัดเทียมกันนะครับ เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่พอๆกันนะครับ นี่คือหลักฐานที่เราอยู่ในสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยนะครับ และนี่คือข้อมูลจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายตามสคบนะครับ แล้วก็ธุรกิจการค้า อันนี้คือความน่าเชื่อถือของเรา แล้วมาดูนะครับในบริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่มีสเกลใหญ่ 50 อันดับแรกของโลกนะครับ นี่คือสเกลความยิ่งใหญ่นะครับ ลองดูครับ อันนี้เรียงตามตัวอักษรนะครับ ไม่ใช่เรียงตามความยิ่งใหญ่ ในนั้นมีบริษัทเทียนอยู่ด้วยนะครับ และก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับบริษัทใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นบอกเลยสเกลของเทียนน่ะไม่ใช่บริษัทเล็กๆ ต่อไปนะครับ ลองมาดูอัตราการเติบโตนะครับ แยกตามปีเนี่ยนะครับ ลองดูปี 2010 นะครับ จะเห็นได้ว่าสีฟ้านะครับคือสหรัฐอเมริกายังครองตลาดเยอะมาก อันที่2ก็คือญี่ปุ่น อันที่3สีเขียวคือจีนนะครับ ลองมาดูกันดีๆนะครับ จีนกับญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ครองอยู่นะครับ อันนี้คือการจัดอันดับในปี 2009 นะครับ มีอะไรบ้างใหญ่ๆ Avon นะครับ มี Amway ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าในทางที่ดีนะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่าอย่าง Avon จริงๆแล้วเขามารวมด้วยนะครับ จริงๆแล้ว Avon เป็นซิงเกิลนะครับ ขายตรงชั้นเดียวไม่ใช่หลายชั้นเหมือน ของเรานะครับ อันดับ1 อันดับ2นะครับ เทียนล่ะครับ อยู่อันดับที่ 47 ครับ นะครับ แล้วมาดูปี 2010 ครับ ลองดูตัวเลขดีๆนะครับ ในอเมริกานะครับ มี 65 บริษัทนะครับ ที่เป็นสีฟ้ามีทั้งหมดหารกัน 65 บริษัท ญี่ปุ่นครับที่เป็นสีแดงนะครับ มีทั้งหมด 16 บริษัทนะครับ หารกันนะครับ แล้วจีนครับที่เป็นสีเขียวนะครับ มีแค่ 1 บริษัทเท่านั้นเอง ไม่ต้องหารใคร สังเกตดูดีๆนะครับ สีเขียวนั่นคือบริษัทแค่ 1 บริษัท ก็คือบริษัทไหนครับ บริษัทเทียนแน่นอนนะครับ นั้นเราไม่ต้องหารใครครับ ในเค้กเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ มาดูการเติบโตในปี 2010 นะครับ แน่นอนครับ 2 อันดับแรกก็ยังเหมือนเดิม แต่เทียนครับ จากอันดับที่ 47 กลายเป็นอันดับที่ 25 นี่คือการเติบโตของธุรกิจในระดับโลกของธุรกิจยิ่งใหญ่นะครับ สุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือเพื่อความมั่นใจนะครับ นี่คืออันดับของบริษัทที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูอย่าง Avon กับ Amway นะครับ เขาก็ยังเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ การเลื่อนอันดับมีไหมก็ขึ้นว่า no ก็คือไม่มีการเลื่อนอันดับเลยนะครับ ลองไล่มาดูครับที่ 25 ก็คือเทียนนะครับ ดูนะครับอันดับการเลื่อนก็คือบวก 22 ฉะนั้นเทียนคือเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงเพียงในระยะเวลาแค่ 1 ปี ถ้าเราเลือกทำกับบริษัทที่มีอัตราการเติบโตสูง ผมเชื่อได้เลยว่ายอดขายต่างๆนะมันก็ต้องสูงตาม แต่ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ยอดขายถึงจะสูงขนาดไหนเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 แต่เรามาดูเรื่อง all sale นะครับ จะเห็นเป็นสีแดงทั้งหมดเลย ยกเว้นอยู่อันเดียวครับ คือบริษัทเทียนที่เป็น yes ก็คือมี all sale ฉะนั้นยอดขายจะสูงแค่ไหนก็ช่างนะครับ ถ้าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ผลประโยชน์มันอยู่ที่ใครครับ ก็คืออยู่ที่บริษัท แต่ถ้าเกิด all sale ต่อเราเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเรามีส่วนแบ่งด้วยดีไหมครับ ฉะนั้นบอกได้เลยครับ ที่นี่เป็นบริษัทที่สามารถเก็บเกี่ยวไปได้ตลอดชีพจริงๆ เพราะ ยอดขายมันสูงแล้วเรามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ถ้ายอดขายสูงแต่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับยอดขายนะครับ และอย่าลืมนะครับ บางที่นะครับที่บอกว่าเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 คุณต้องเอาข้อมูลที่ถูกต้องมายืนยันนะครับ อันนี้เป็นยอดขายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นการโหวตนะครับ หลายๆที่ขึ้นมาปุ๊บบอกว่าฉันเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 นั่นคือการโหวตเท่านั้นเอง โหวตไหนครับ โหวตที่อเมริกา เขาโหวตแค่ว่าถ้ามีบริษัทเหล่านี้ คุณอยากทำกับบริษัทไหนมากที่สุด นั่นคือเสียงโหวตนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะครับ เรามาดูตัวเลขที่แท้จริงของเราดีกว่านะครับ ที่นำเสนอไปทั้งหมด นั่นนะคือข้อมูลจริงสามารถตรวจสอบได้นะครับ โอเคครับ วันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติดตาม เนื้อหาอื่นๆในคราวถัดไปนะครับ